สมัครมาเลยสวัสดีครับ พบกับผมณัฐพัชร ทรงรัฐเศรษฐ์นะครับ ในวัน พฤหัสบดีที่ 26 มีนาคม 2563 ปีชวดนะครับ ปีนี้ก็บอกว่าปีชง นะปีชงอย่างร้ายเลยครับปีชวดนะฮะ ชงชัดๆเลยครับนะฮะ วันนี้พบกับผมในรายการ AJ at Meeting Point นะครับจุดนัดพบเพื่อการสร้างสรรค์และ รายการที่พร้อมนำเสนอ แง่คิดดีๆที่มีประโยชน์ต่อ นะครับพี่น้องชาวไทยแล้วก็เพื่อนร่วมโลก นะเพื่อให้ได้ มีชีวิตที่มีความสุขอย่างยั่งยืนแบบพอเพียงนะฮะ วันนี้ประเด็นที่ผมจะคุยจะพูดวันนี้นะครับเป็นประเด็นเรื่องธรรมะก่อนนะครับ นะ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเป็นอนิจจังอนัตตานะครับ เป็นอนิจจังอนัตตายังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นะเอามาตรงนี้ก่อนคราวนี้มีคนที่บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เอาคำสอนพระพุทธเจ้าไปพูดในทางที่ผิด ในทางที่บิดเบือนไม่ตรงกับ ตัวอักขระอักษรจริงๆในพระไตรปิฎกในพุทธพจน์เนี่ย บางคนไปพูดบอกว่ารู้ธรรมะเพียงข้อเดียวก็พอแล้ว นะ ไม่ใช่ นะครับในพระพุทธพจน์จริงๆจะบอกว่า นะ รู้ธรรมะ นะครับ ธรรมะเพียงบทเดียวก็มีประโยชน์ต่อ สรรพชีวิตสรรพสัตว์ต่างๆ รู้ธรรมะเพียงบทเดียวก็มีประโยชน์ต่อสรรพชีวิตต่างๆนะครับ ไม่ได้บอกว่ารู้เพียงข้อเดียวก็พอ นะ เหมือนกับว่าสมมุติว่าคุณรู้วิชาคณิตศาสตร์รู้เลขบวก บวกเป็นอย่างเดียวครับลบไม่เป็น คูณไม่เป็นหารไม่เป็น นะครับ สแตท อะไรอะสถิติตรีโกณ นะฮะ แคลคูลัสอะไรไม่เป็นเลย นะครับ รู้แต่บวกอย่างเดียว แต่เลขบวกมีจริงไหมมีบวกเป็นก็บวกเก่งๆเนี่ยโคตรเก่งเลยนะแต่ลบไม่เป็น นะครับ เหมือนกับคนขับรถยนต์เนี่ยนะครับ บอกว่าสตาร์ทเป็นอย่างเดียวอ่ะ จะเหยียบนะเกียร์อะไรไม่เป็นไม่รู้เลี้ยวไม่เป็นไม่รู้ไฟ ท้ายไฟซ้ายไฟขวาไฟอะไรไม่รู้ นะฮะ รู้อย่างเดียวสตาร์ทเครื่องเด็กอนุบาลก็ทำได้มั้งนะ บิดตรงกุญแจเนี่ยมันก็สตาร์ทแล้วนะครับ นะเอาก็สตาร์ทเป็นแล้วไง เนี่ยก็มีประโยชน์ อยู่ไม่ได้ว่าอะไรไม่มีประโยชน์แต่มันพอไหม ไม่พอ นะ เพราะฉะนั้น นะครับ ตรงนี้ผมจะเชื่อมโยงมาว่า ถ้าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่ารู้ธรรมะเพียงข้อเดียวก็พอแล้วนะครับ พระพุทธเจ้าจะไม่ประกาศอริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรนอกจากอริยสัจสี่ไหมมีนะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะฮะ ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยนะครับมีอะไรที่มากกว่าอริยสัจสี่อริยสัจสี่นี่คือหมวดหนึ่ง นะครับยังมีหมวดอื่นๆอีก ทำไมต้องรู้หลายอย่างจังเลย เอ้าคุณดูในชีวิตคุณสิ คุณเกิดมาเป็นเด็กทารกเนี่ยคุณก็มีรูปแบบชีวิตแบบเด็กทารก แล้วคุณไม่ต้องโตพ้นจากเด็กทารกเหรอ รูปแบบชีวิตหลังจากพ้นเด็กทารกเป็นเด็กประมาณ2 เดือน8 เดือนแล้วกัน รูปแบบชีวิตก็เปลี่ยนครับ พอเป็นเด็กประมาณ1 ขวบ2 ขวบรูปแบบชีวิตก็เปลี่ยนอีก นะ สมมติว่า คุณชอบกินข้าวผัดเอาข้าวผัดไข่อย่างเดียวเลย เฮ้ยไข่หมดอะทำไง ไม่มี เครื่องไม่มีข้าวกันมีแต่มันกับเผือก เฮ้ย อ้าวทำไงดีวะเนี่ยมันกับเผือกทำอะไรกินได้บ้างไม่รู้ชีวิตเกิดมากินแต่ข้าวผัดไข่ นะครับ พระพุทธเจ้าสอนธรรมะหลายข้ออย่างกุศลกรรมบท10ทำไมต้องมีบท10ทำไมไม่ข้อเดียวล่ะ นะฮะเหมือนกับที่ผมบอกแล้วว่า คุณรู้เลขบวกอย่างเดียวได้ป่ะ ไม่ได้ ตัวเลขก็เหมือนกันก็ตัวเลขก็ไม่ได้มีเลขศูนย์เพียงเลขเดียว ทำไมต้องมีเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้ารู้อย่างเดียวพอแล้วจบเลขศูนย์ แต่ว่าที่ศูนย์และรายได้ก็ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ไม่เอานะ เอาหนี้ศูนย์แล้วกัน หนี้ศูนย์นะรายได้ศูนย์ไม่เอานะครับแต่ขอมีศูนย์สักประมาณ6ตัวหลังเลข8 0 6ตัวหลังเลข8ประมาณนี้ขอกินแล้ว พูดเล่นนะครับ คราวนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้รู้เพียงทำเพียงข้อเดียวก็พอแล้วไม่ใช่นะครับ ทำเพียงข้อเดียวก็มีประโยชน์ นะต่อสรรพชีวิตทำเพียงข้อเดียวก็มีประโยชน์ต่อสรรพชีวิต นะครับ ไม่ได้บอกว่าให้รู้เพียงทำข้อเดียว นะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนิจจังอนัตตา อนิจจังอนิจตาจะ บ่งบอกความเชื่อมโยงกับความเป็นจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงมีวิวัฒนาการ จากเด็กทารก ก็เป็นเด็ก1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน นะจากคนโง่ก็กลายเป็นคนโง่ยิ่งขึ้นเอ้ยนะ คนโง่ มันจะไม่ฉลาดบ้างเลยเหรอจากไม่รู้ก็รู้ จากมืดก็มีสว่าง นะครับ จากเจ็บ ก็ซีดมันเอ้ยไม่ใช่นะจากเจ็บก็หายเจ็บนะครับ ทุกอย่างมีการสืบต่อพระพุทธเจ้าจะใช้คำว่าสันตติแปลว่าการสืบต่อเนื่อง นะครับ เมื่อมีสันตติมีการสืบต่อเนื่องมันจึงมี evolution มี revolution คือวิวัฒนาการคือต้องมีอนิจจังมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง แต่คราวนี้ คำว่าอนิจจังในแบบกามภพนะมีไว้แต่เกิดกับคำว่านิจจังในนิพพานต่างกันยังไง นะครับนิจจังนะจะมีคำว่าวิชากับคำว่าอวิชชาเห็นไหมอวิชชาคือความไม่รู้ นะ ใช้ในสภาวะที่คุณยังเวียนว่ายแต่เกิด ยังอยู่ในภพของอยู่ในสภาวะของของที่ไม่จริงอ่ะ นะครับ แต่คำว่านิจจังที่อยู่ในความหมายของ ผู้บรรลุเข้านิพพานแล้วเนี่ย นะครับ นิจจังแบบนิพพานคือไม่มีกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงในแบบของ การเวียนว่ายในสามภพ เพราะว่าไม่มีกิเลสตัณหาปรุงแต่ง นะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมยังมีความเป็นอนัตตาอยู่เหมือนเดิม นะเพราะว่า พระอริยเจ้าพระอรหันต์ที่อยู่ในแดนนิพพานทุกพระองค์จะบำเพ็ญความดีช่วยเหลือสรรพสัตว์ทุก วินาที นะครับ เมื่อมีการกระทำกิจ นะครับกิจช่วยเหลือสรรพชีวิตอยู่ทุกวินาที ทุกวินาทีและหลากหลายรูปแบบไม่จำเจแบบเดียว อะไรที่จำเจอยู่แบบเดียวจะเรียกว่าอัตตามีรูปแบบเดียวนะฮะ อย่างผมสมมติผมมีอัตตาเนี่ยกางเกงในสีแดงตัวเดียวพอละ นะสีอื่นไม่เอาแล้วตัวอื่นก็ไม่เอาใส่ตัวเดียวทั้งเดือนทั้งปีทั้งชาติ นะฮะ เป็นไปไม่ได้ นะครับนะฮะ กินข้าวผัดไข่อย่างเดียวพอละไม่ใช่ นะครับ เมื่อความจริงมันต้องเป็นอนัตตาคนเราอ่ะเมื่อกี้เดินอันนี้นั่งมั่งเมื่อยเว้ยนะ เมื่อกี้ ถ่ายท้องไปแล้วเมื่อยตูดแล้วนั่งนานๆหมดไส้หมดพุงแล้วนะครับ พระอรหันตเจ้าก็เหมือนกันเจอสัตว์โลกที่มีวาระกรรมแบบนี้ท่านกำลังช่วยแบบนี้ นะครับ เทพพรหมเทวดามนุษย์สัตว์เดือดร้อนแบบนี้นะแตกต่างกันแต่ละวาระกรรม ก็ต้องช่วยแตกต่างกัน นะครับเพราะนั้นที่บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าให้พึ่งพระรัตนตรัยเนี่ยได้เนี่ยนะครับ เพราะว่าพระรัตนตรัย ต้องทำกิจโปรดสัตว์ทุกวินาที โดยเฉพาะพระ อรหันต์ที่อยู่ในแดนนิพพาน นะเป็นสภาวะที่เรียกว่าอิสระ และเกื้อกูล นะครับ เมื่อไหร่คุณทำสภาวะชีวิตให้เป็นอิสระและเกื้อกูล คุณจะเป็นอิสระจากกิเลสตัณหาอิสระจากพันธนาการอิสระจากความรักและความใคร่ และคุณก็จะมีแต่ ความเกื้อกูลอิสระและเกื้อกูลนี่คือหัวใจของชาวนิพพาน นะครับ คุณเกื้อกูลโดยไม่เป็นตกอยู่ใน เป็นอิสระจาก ความใคร่ วันนี้น้องเนยสวยเป็นพิเศษ พี่อยากกระดึบน้องเนยนะพี่ก็เลยช่วยน้องเนยเป็นพิเศษเลย อันนี้คุณไม่อิสระ ยังเป็น นะเป็นทาส อยู่ใน เป็นทาสของความใคร่ เป็นทาสของความหลงรูปมายา นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเกื้อกูลโดยไม่เป็นอิสระ นะฮะ ถ้าคุณเป็นอิสระจากกิเลสตัณหานะครับ คุณก็จะเกื้อกูลแบบบริสุทธิ์ คนนี้ไม่หล่อคนนี้ไม่สวยคนนี้ไม่น่าเหมือนน้องเบนที่เรารักนะไม่เป็นไรขอให้เขาเดือดร้อนเขามีทุกข์ เรา ก็ต้องมีหน้าที่เราก็ต้องเกื้อกูลเขา นะ ตามสมควรที่เขาต้องได้รับ นะครับ ไม่มีอคติอุ้ยมันด่าแม่เรายืมเงินแม่เราไม่คืน มันด่าพ่อเราอีกมันเหยียบตาปลาพ่อเรา เกลียดมันวันนี้เขากำลังไม่มีจะกินเขา เป็นคนดีนะแต่เขาทะเลาะกับบ้านคุณแค่นั้นเอง เพราะบ้านคุณ เข้าใจเขาผิด นะเขาทะเลาะกับบ้านคุณแต่เขาไม่ได้ทะเลาะกับชาติบ้านเมืองเขาไม่ได้เป็นคนชั่ว อ้าวคุณก็ต้องมองไอ้ตรงข้ามอคติละ คราวนี้คุณจะมองข้ามอคติได้คุณก็ต้องเป็นอิสระจากอคติไง คุณก็ต้องเป็นอิสระจากกิเลสตัณหาไง พอคุณเป็นอิสระจากกิเลสตัณหาคุณจะเกื้อกูลคน หรือผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ นะครับ หัวใจของนิพพานผู้จะเข้าถึงนิพพานจึงต้อง หรือผู้ที่ดำรงชีพอยู่ในนิพพานจึงต้อง มีสภาวะที่อิสระจากกิเลสและตัณหา เป็นอิสระจากกรรมของภพเวียนว่ายตายเกิดภพของบุญบาป นะครับ และก็ต้อง นะเกื้อกูลอยู่ตลอด นะเกื้อกูลไม่จำกัดรูปแบบเพราะว่าเป็นอนัตตาไง โอ้ยเราจะเกื้อกูลแบบให้เป็นเงินแล้วกันนะ โอ้ป้าเข็นรถมาอย่างหนักเลยเหนื่อยไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่มีร้านขายของอะไรทั้งสิ้นอยู่กลางป่านะครับ เราตั้งใจไว้แล้วเรายึดมั่นในอัตตาเราจะเกื้อกูลด้วยเงินอย่างเดียว ป้าก็เข็นรถไปเถอะนะ ทำกลางที่ทุรกันดารไม่มีบ้านเรือนร้านค้าเลย ป้าผมจะเกื้อกูลให้เป็นเงินป้าเงินไปแล้วกันแล้วป้าเข็นรถเอาเอง โอ้ยหลาน ป้าเข็นรถไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย ไม่ได้ผมยึดอัตตาผมจะเกื้อกูลแบบเงินอย่างเดียว ต่างจากผู้ นะมุ่งสู่นิพพานหรือผู้ที่อยู่ในนิพพาน เป็นอนัตตาครับ นะเอาป้าไม่มีแรงเหนื่อยแล้วผมช่วยเข็น นะ พอเข็นรถไปเจอแล้วป้าหิวข้าวกินข้าวยังไม่กินข้าวเลยลูก ก็ป้าเข็นรถมาเนี่ยหลานช่วยเข็นเนี่ยป้ากินตอนไหนลูกเอ้ย ฉลาดคิดหน่อยลูก นะเข็นมาด้วยกันทั้ง4 ชั่วโมงเนี่ยกินตอนไหนวะแม่เอ้ยคิดได้ไงนะฮะ อ้าวป้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า ป้ากินข้าวไหมป้ากินลูกแต่ป้ายังขายของไม่ได้ลูกเอ้ยไม่มีตังค์เลย งั้นป้า เดี๋ยวผมเอาไปซื้ออาหารให้ป้ากินแล้วกัน ใช้เงินละใช้เงินซื้อละ อนัตตาป่ะ เห็นไหมไม่เป็นรูปแบบแล้วนะฮะเมื่อกี้ใช้แรงครับช่วยเข็นรถ พอเจอหิวยังไม่กินอะไรใช้เงินละซื้อ กินอิ่มละ ครับป้าบอกป้าต้องเอนกายหน่อยละป้าไม่ไหวละขอหลับหน่อย ป้ามันที่มันสกปรกแล้วป้า ตรงนี้แหละป้าเอาแบบหมาแมวเนี่ยนอนกับดินนี่แหละ ป้า น่าสมเพชเวทนาเกิน มองไปปุ๊บเห็นมีเสื่ออยู่มีใบไม้อะไรพวกนี้อยู่ ทำเป็นที่นอนให้ป้าเขานอนหน่อย เห็นป่ะเปลี่ยนละเมื่อกี้ช่วยเข็นตอนแรกช่วยเข็นรถตอนที่สองซื้อของให้กินตอนที่สามมานะรู้จักหาทางดิ้นรนทำให้เกิดที่นอนให้ป้าให้คนแก่นอน นี่ไงคือสภาวะอนัตตา นะมันไม่มี ยึดมั่นถือมั่นไม่คงที่ นะอนัตตาคือความหมายตรงๆคือมันไม่คงที่ มันไม่แน่นอน ครับมันไม่เป็นแบบนั้นตลอดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น คุณเห็นผมใส่เสื้อผ้า <laughs> นะฮะ ทำคลิปมาหลายคลิปแล้ววันนี้ลองคลิปแบบไม่ใส่เสื้อผ้าบ้างแล้วกัน นะเนื่องจากมันเป็นอนัตตาโอเคสวัสดีครับ